ອັນພີເລີຍນະຫອຍ
ຮະ
ພີເລີຍນະ
ມາໄຂ່ຫຳມັນ
ແມ່ນ
ຕອນໃຫຍ່ພຸ້ນລະ.
ເບິ່ງ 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 ລອງເບິ່ງກ່ອນ. ເປັນເງິນ ແຈ່ວບີເດ້ນີ້ໄດ໋ເນາະ. ຜົມໝົດນີ້ໄດ້ ຜົມໝົດຫາລອງເດີ.
ຕົວນີ້ຄັກພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ຄັກ.
ເລີ
ໂອ້ ມັນນີ້ ເອົາ.
ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ທຸກທ່ານ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ອອກມານານະ ມາສະຫຼອງຄືນຫຼັງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຳນາແລ້ວນະ ແລ້ວແຕ່ເຫິງນັ້ນລະ ແຕ່ວ່າຫາກະສະຫຼອງມື້ນີ້ ເອົາແບ້ມາໂຕໜຶ່ງມື້ນີ້ ມາກິນສະຫຼອງນະ. ແຕ່ວ່າຂາດຢູ່ສອງຄົນນະ ມື້ນີ້ນະ. ມີແມ່ນ້ອງກິບເພິ່ນໄປໄຮ່ ໄຮ່ແມ່ສຸໄລ ໄປຫາເກັບຜັກເກັບຫຍ້ານະ ແຕ່ຕອນແລງເພິ່ນຈະແວະມານີ້ ຄັນມີທັນກະແມ່ນເອົາເປັນຂາມືໄວ້ເຮີ. ແລ້ວກະຂາດບ່າວປອງ ບ່າວປອງໄປນອນໄຮ່ແມ່ລະມື້ນີ້. <laughs> ໂອ້ ຖ້າກິນແບ້ກໍບີທ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປແລ້ວ ພາແມ່ເພິ່ນເອົາໂງ່ເອົາເຮືອໄປສົ່ງໂງ່ຢູ່ຕາໄຮ່ພຸ້ນ ຫາກະຢ່າມັນເນາະ ເຮົາຈົ່ງໄວ້ເຮີເອົາເນາະ. ໄປຕາມຊົມເດີນີ້ ມີພໍ່ສີວິໄລກໍມາມື້ນີ້ ແລ້ວກະບ່າວຫອຍເພິ່ນມາມື້ນີ້ ນີ້ນ້ອງກິບກໍມາ ສາວແພໄໝ ພຸ້ນຢູ່ພຸ້ນມາ ດຽວພາໄປເບິ່ງກ່ອນ. ພະດຽວ ຈັກພະດຽວໄປຫາເພິ່ນເດ້. ສາວແພໄໝນີ້ ສະບາຍດີເລີຍ ສະບາຍດີເລີຍ
ສະບາຍດີ.
ກິບເດ້ ສະບາຍດີເປັນບໍ່ຫັ້ນນະ? ຮະ ປົກເຊີພີ່ເລີນັ້ນນະ ແລ້ວບາດນີ້ ຊິເລີ
ມະຂາມ
ມະຂາມ ໂອ້ ມະຂາມນ້ອຍ ສະບາຍດີເດ້ ສະບາຍດີປ້າລຸງນະຫັ້ນນະ. ແໝ ມີຈັກສະບາຍດີຢູ່ ນີ້ຄືສາວແພໄໝ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ ມາຕູດເດີມື້ນີ້ເດີ.
<laughs> ພໍ່ສີວິໄລ ຍັງມາອີກ ອັນແມ່ນ້ອງແຕນໂທບອກລະ ກັບພໍ່ນ້ອງແຕນເພິ່ນ ຢູ່ພໍ່ມົດ ພໍ່ມົດແມ່ມົດນັ້ນແຫຼະ
ແມ່ນ້ອງແຕນພໍ່ມົດ
<laughs> ແມ່ນ້ອງແຕນພໍ່ມົດ <laughs> ແຕ່ວ່າຈັກມາບໍ່ມາແລ້ວວ່າຈະເອີນະ. ມາ ຕະໝາກກະລັອກກໍມີ ໂຕກະບັງກິນໝາກກະລັອກ. ແບ້ກໍແບ້ເຖິກ ແບ້ເຖິກໂຕໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຄ່ອຍເຮົາໄປຂູດໃສ່ເຂົາກ່ອນ.
ເອົາຈັນເອົາໄວ້ເພິ່ນ
ເພິ່ງໂພດນີ້ນະ
ຫວາດຽວ
ເຫັນບັດນີ້ກະ ເອົາໂຫດນ້ຳນີ້ກະ.
ในคนนี้อีกตูเอาไปกินกับกองปูนนั่น 3 200,000 ป่า มาคุบขามัน ตาย แหวนแหวน
ทำไมก็ได้เหรอ
บนมันนี่นะ
หนังบอก
โอ้ยน้อง
แก่ชม
เดี๋ยวแม่ฟาดแม่หนังมันนะ เรียกว่า เอาน้ำชื่อว่ามีชื่อไอ้โน่
บ่เลย
เสียไปได้พอเลย
เกี่ยวส้มโด มีแห้งแล้ว
เขาไม่ได้เตะเราพอ
ถามลัง
อันที่เลยเนี่ยหอย
ฮะ
ที่เลยนะ
มาไข่หำมัน
แม่น <laughs> ของโปรดด้วยเนาะ โอ้โห นี่
ของโปรดพอชีวิไลแล้ว
นี่อันนี้คือหนังเลยนะ
ปาดมาเลยนี่
เกี่ยวมะนาว
นี่ซอยโลดใจแผ่นแผ่นโลด
หวนขนาด เนี่ย อื้อหือ ตอนใหญ่พอละ
เบิ้ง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 ลองดูป่ะ เป็นเงิน
จะน้
ผักเนาะ
กินได้บ่ อ่ะหอนได้
ชิมแล้วแซ่บดีนะ
คลิปนี้เอาไว้เอาคลิปยังปิ้งซีนเถอะ
สุกี้ไปเลย อะไร ได้
อืม มันหอน ครับเนาะ เดี๋ยวเขาเอาชิ้นปิ้งให้น้องกิฟก่อน
เมียไปอยู่ก็เมียอยู่คำนี้อันเดียวกันแล้ววะ
ทำที่โรงงานก็ได้
ปิ้งซีนให้น้องกิฟก่อน
นอนมัน
ปีซีนมัน
เจ้าเบอร์ตองนี่นะ
คืออะไร นอนเดี๋ยวยุบกันวิทย์แล้ว
เอาหน่อยมันก่อนมันของแท้มันก่อน
แพ้มันให้อะไรมัน
นะผ่านนะ นี่ที่แซ่บเลย
นี่หนังมาเลย
ครับครับครับ
พี่เดือมาอันนี้จ้ะ
พกมันอ่ะ พกอันมาอันตรนมันอ่ะ
ดีแซ่บ
นี่น้ำอ่ะพี่ กินปิ้งชีสเนาะ
ผมเฮา
แซ่บๆเนาะ ปิ้งชีสแซ่บๆ
ก็จะกินไหม
เอาไหม
เอ๊ะได้น้ำเลย ได้น้ำนะ เออ
เอาเข้าบ่ เอาบ่เข้านะ
บ้า กินน้ำข้าว
หมดนะ
ซอย เบิ่งมากระล็อกก่อน กินท่านะ เอาไว้เป็นมือบ้านจะมือหาซื้อหู
เข้าไป
เจ้ารักมือเลยจัก กระล็อกก่อน โอ้จอกก็ได้
ครับ
จอกคลาสสิกเลยนะ
ทำจะไม่บีก็เชียว
ตับไปตับไปตับใจก่อน
เอาบ่ เราได้เลย
ละอินมาเขา
เราอะไร
เลย
กินโลด
มีหวาน มาหาเป็ดได้ไหน
โทรบอกแม่งหมดเออแล้วปัจจุบัน
ปลาขึ้นผายขึ้นผายรู้ ปลาให้เอาละ
ตัวนี้นะครับ
ใส่ตัวนี้ก็ได้เลย
ยอดเราได้นี่ขันไม่เมยนี่เลย
คางก้อนบีนะได้เชื่อบีนะทางไผ่ แม่มหอบัวหันเนาะ
นี่
โอ้
เครื่องทองมันพอหมดเฮ็ดนี่ โอ้เขาเอิ้นพี่เดือมันอันนี้นะ
แซ่บแซ่บแซ่บ อันนั้น ขันหน้ามัน ป้าจบก่อนจบมันอันนี้ แซ่บแซ่บแซ่บ ไปพี่น้อง
เราจะเฮ็ดเมนูกินมื้อนี้น่ะ คือปิ้งพอสำลานะ จิ้มมันแจ่วอันเพพี่น้องเอ้ย
บ่อีนักรู้มันนะเขามา
แจ่วหากะหมดถ้วยหนึง
เฮ็ดบ่เฮ็ดยังไง ช้างอัน
อบแล้วอย่าอบก็อบแล้ว
เย็บมาสมมุติเธอนะ
แค่แต่โตได้
ว่าแต่เจ็บเอารู้มันได้มาอบเธอ
แจ่วบีได้นี่ได้
แค่บีมันข้างไผ่
เนาะ
เสื้อผ้า
ใช่ไหม ครับครับครับ
พี่กี่ดีเลย อีกมั้ง
โอ้ย
ปัจจุปัจจัย
<laughs> มีปัจจัย <laughs> มีปัจจัยศรัทธา <laughs> หมอมีปัจจัยศรัทธาอะไรพวกนี้
ปัจจุปัจจัยมาประกอบส่วน
ว่าคือ <laughs> ว่าคือวัดนี่เนาะ <laughs>
แดงที่คืนเลย
ปิ้งสำลาปิ้งงั้นสำลาชุกนี่ก็แม่นนะ อันนี้ไงปิ้งจำเจียวอะไรนี่นะ มีอบนำมีนะ โอ้ยเผาโหนว่า
โอ้โหมันซื้ออบมันยังมันก็
เอางานนะบ่หนู พอภาษา เอานะ ทันเยอะหน่อยน่าจะไม่ค่ะ
ไม่ละ ไม่แล้วไม่แล้ว ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว นี่พอแล้วไง
ยัง
เฮ้ยนะ
น้อยอยู่บ่
นี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วอ้าวอ้าวอ้าวใช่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 
เดี๋ยวนี้ขึ้นละอ้าว
นี่พอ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 
เออมันนะ
แก้วบี
เดี๋ยวนี้
ผมมองจ้ะ
เออ
เปิด
คนมีกินไปเลยอันนี้
สิมก่อนนะ
เอาไหมเอาไหม
กินกับไข่
โอ้โห
มักไทย
โอ้
ดีมักก็เลย
มาพูดกับปีครับ
ผมหมด ผมหมดนี้ได้ผมหมดหาร่องด้วยฮะ
ตัวนี้ครับพี่น้องโอ้ครับ
ไปเลยรสชาติมัน
คักคักแคบ
หวานบ่
สุดยอด
เหนียวจนหมด
ตับหวาน
หวานเนาะ อันนี้นะชุกแล้วอันนี้นะชุกคักแล้วพี่น้องเลย ข้ามีชุกคอยกับบิก้าเอามาคือกิน ยำเละๆได้ ข้าคอได้ ยำเละบ่ แม่น้องกิฟมาพอดีพี่น้องเลย แม่น้องกิฟมาแล้ว แม่น้องกิฟกับอัน สีไล่ เพิ่มมา เพิ่มมา
จะกินตัวไหม ตัวนี้ให้ไผจะดุ
มีแม่น
มาแม่ คอยมาน้ำลังเขาให้กินแบบนี้
แม่นบ่ พ่อก็ยังไม่ทันได้กินลายนะพ่อก็กินข้าวหนังมันนี่นะ
อาลีบ่
กับซีนมันก็ข้อก็หากระซ้อยนะแต่มันนี่ก็ลืมเว้า
แนมนะแม่เฮ้ย
อันอีเมะน่ะเพิ่นกินไม่ได้ได้เพิ่นครับ ประเภทแบโง่แบบนี้นะ แบบเคิงที่มันกินแห้งนะเพิ่นกินไม่ได้ข้อยก็เลย ยกมากินอยู่หน้านะ เห็นแล้วสองคนนี่เป็นอะไร ฮะ
แซ่บ
โอ้ฟดเลยพี่น้องฟดเลย ว้าว
คนยอมนะ
เป็นที่แซ่บเลยนี่นะ
มันยอมพาจะไปซื้อขนม นี่มันนาน
คำเลยเนาะ คำไว้แท้
ทายจังหน่อย โอ้มัน
เนาะอันนี้เนาะอันนี้ฟ้าแล้วล่ะ
ให้จำแจ่วอยู่มั้ยล่ะ
มันอ่อนอยู่ได้น่ะ เบิ่งน้องจักละ
หวานหม้ออบสุกเลย
มือก่อนได้ยุ่งครบได้ไหน
เอาดีล่ะ
ครบลุยเลย
ตัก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  โอ้โต
โอ้โหยั่งอยู่ได้ ยั่งอยู่ได้ ผมนี้แดดนี้แหละ
ยังเลย ท่านชุกเลยนะ
เพื่อได้มียิกมันได้
เนาะยังอยู่ท่านชุก เอาขึ้นอีก ท่านชุก
ใส่ก่อน
ของเสื้อน้ำน้อยเนาะ
เออตรงนี้สุกแล้วตรงนี้
เจ้าน้ำมีบ่
บ่มีเสื้อแล้ว
บ่ใช่มันสิบ่แซ่บ
อบเอาอบเอา ที่จริงโหมันนะมันโกบบีได้ดิ
เอ็ดโลด
เดี๋ยวเอาชิมเลยแต่ชื่อ
ชิมอีกเด้อ ลูกพันสิอิ่มล่ะ ข้างคืนอีกจักหน่อย
เอาสุมไฟเฮา
บ่มืดรถทำด้วยได้ พ่อมืดจะรถเลยเนาะ
มักจะได้สาวโอ้
เติมน้ำมันบ่ มักหยอกลูก คุณนึงมักหยอกคุณนึงบ่ให้หยอก
ตอนนี้เวลากับคำแล้วเพื่อกระทาหมอชู เอาลงเทอนึงนี่ยังมีชุกอยู่เอาค้างอีรอบสอง
บ่ได้ทาหมอชุกได ทาชีนชุก
โอ้ยชุกอันตราย
มันละเป็นยังคอยต้นอะไรบ่เห็นเป็นหยังหักแล้วแต่ธาตุคนหรอกว่าบ่เป็นหยังนะโอ้ยเดี๋ยวหลายมือละ
ข้ามแล้วบ่ย่างบ่
ตารางที่
เอาเงี้ยสินี่
มันหอมพึ่ง
มือนี่ ตอนได้ตอนนี้นั่น
เดี๋ยวมัน
เอามากินน้ำพระเจ้าได้หมดเลย
โอ้ตกนี่มันโอ้
เจ้า
สุกละ
พ่ออยู่บ่ที่นี่บ่ พ่อ
น้ำนา
รอบ หนึ่งรอบหนึ่ง
อืม
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเฮ้ย
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
คำละ
ถูกแล้วเนาะ
ชุก
ถูกแล้วพอละ
มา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 
โอเค
คำมือได้คำมือเด็กน้อยแล้วพี่น้องเลย
คนโลกก็ว่า
ตักตักมาดิ
เขาไม่ได้
โหมันนี่
ต้องพาเหอคุณเลย
เอา
เรื่องปีที่ดัง
ฮะพาพี่ก่อน
ตอนอยู่บ้านปี2-3
โหมันนี่
ปีขึ้นดังมันเหลืองคือทำเบิดเลย
เนี่ยตักอะ
น่าบอกเยอะมันเนาะ
เป็นตะท้อขนาดนู้น นั่นเลยนี่ตะพันฮะ
ชิมนี่นะ
บ่
ชิมสองชิมสามชิมมาได้ ถ้าทำว่าอื่นนะกินดินะ
โอ้ กับมือเจ็บนี่ มันเทาะใช่แล้วนี่
ตีเห็น ตีเห็นห้อยตักเลยนี่เฮลแจนี่อยู่ คำมากอ่ะ เขตน้อยเขตนี้ลำห้องเขตเพลเขตเขตอึกบอก แอกอักแอกอัก
เล็กน้อยชุดอันห้องนี้
บงจองบ่ได้เอามา อ่ะอันนี้ก็ตักแกงก็ประมาณชั่วโมงนึงพอละ
บ่งบ่งน้อยเนาะ
น่าบอกเยอะมาก น่าฟาด
เป็นตะเมยน้ำบ่งนี่เนาะหอย
อืม อืม ขนาดเลย
โอ้เป็นแซ่บนี่ซิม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 
คันผู้เริ่มเป็นโรคกระเพาะนี้ ตักโบงอีกแล้วแหละ
นี่มาเด้อพี่น้องเด้ออบอันนี้คืออบเลยนี่เลย
คำแล้วคำแล้วกินข้าวคำ
มาหลายคนอยู่นี่
ลองชดน้ำมัน ปลาโท
ผมเนาะ
แซ่บขนาดเอ่ย
เพน้อยเพน้อยเพเด้อ
อืม เปิดก่อตำบ่ ใช้มือเลยก็ได้ ไปตำ
เปื่อยเนาะชมเนาะเนาะ
เอามากิบ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว พอหมดจากบาทเฮียบาทหนึ่งมีเห็นละ
มาทุกคนข้าวเดียวเด้อกินข้าวแรง
มากินข้าวเดี๋ยวต้องไปละ
โอ้จากตอนกินแล้ว
เอาข้างใน
โอ้โน
เอาจับบ่ได้
เดี๋ยวมันเต็มหึงเนาะ
จับให้หน่อยเด้อ
โอ้ยก็จะไม่อย่างเงี้ย
อ่ะ กินแบมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นนะ สลองมื้อนี้ก็ได้ ถือว่าเรียบร้อย มื้อหน้าอย่างว่าเดี๋ยวไม่เนาะ กะ ค่ำมืดพอดีพี่น้องเอ้ยข้อยก็จะได้ปิดคลิปลงซ้ำนี้ละก็แยกย้ายบัดนี้ก็พอเดียวมื้อ
มีเยอะเลย บอกเอ้ยแล้วบ่
ก็ขอขอบคุณกับเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าพอได้ไหมพี่น้องเอ้ยน้องกิ๊บกับมือกับแม่เพิ่นบัดนี้คอยจะมือผู้เดียวนะ
มาก่อนเด้อบัดนี้